มาถึงแล้วเด็กๆ เอาเป็นไงล่ะร้อน อยู่ๆก็ฟาดเลยอ่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เมย์ก็ ผัดกะเพรานะคะทำข้าวผัดกะเพรารอเด็กๆนะคะ วันนี้เด็กๆกำลังจะกลับถึงโรงเรียนแล้วนะคะ หน้าตาก็ออกจะเป็นประมาณนี้มีพริกด้วยนะคะ เพราะน้องโตแล้วนะคะ น้องกินเผ็ดได้นะคะ เพราะว่ากลับถึงโรงเรียนก็จะหิวแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อ่ะชามนี้จะหมดหรือเปล่านะคะเพื่อนๆมาแล้ว มาถึงแล้วเด็กๆ เอาเป็นไงล่ะร้อน อยู่ๆก็ฟาดเลยอ้าวเป็นไง อร่อยไหมอร่อยไหม ผัดให้เพิ่งเสร็จเลยนะเนี่ยเมื่อกี้นี่เองอะ่ะ
ไม่กินอ่ะ
กินเลย น้ำเหนือกินกะเพราได้นะครับ นี่อร่อยมาก สีสันน่ากินมาก เผ็ดไหมเผ็ดเกินไปไหม โอเค ไม่เผ็ด
เมื่อกี้หนูยังเคี้ยวพริกอยู่เลย
อืม ใช่ กินได้เก่งมาก
พริกน้อยๆอ่ะเคี้ยวมันไม่เผ็ด แบบนี้ ลองเคี้ยวดิ
ใส่โถมาเลยนะคะโถข้าว มันใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ จะหมดแล้วนะคะทุกคน ใกล้หมดแล้ว ใช้เวลากี่นาทีเนี่ย
ทีหลังทำเยอะกว่านี้นะ
<laughs>
Huh? Oh no!
จบ เกม อ้าว อิ่มแล้วหนีเลยอะ ไปแล้ว โอเค หมดแล้ว บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดไปแล้ว
ชิมต่อ
ต่อ
เหลือให้เขาครึ่งหนึ่งด้วยนะ อะไรอ่ะ